สวัสดีสวีดัตไอพวกเวรทุกคนด้วยนะ วันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลน่าดูที่คนคูๆเขาดูกันอย่างบอร์นมัธกับเบรนท์ฟอร์ดนะ มาที่เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธกันก่อนเลยนะคุณผู้ชม ผลงานนี่ยังคงเส้นคงวามีชนะและก็แพ้สลับกันไป ถึงแม้อันดับของพวกพี่แกนี่จะด้อยกว่าต่ำกว่า แต่บอกเลยว่าเรื่องผลงานและสกิลข้อตีนนี่ไม่หนีกับทางทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันนี้เลยนะ ฉะนั้นนี่นะเกมเนี้ยยงว่านะเจ้าบ้านน่าจะยันไหว มากันที่ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะคุณผู้ชม ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถึงกับย่ำแย่อะไรนะ จริงๆนี่ก็เทียบกับเจ้าบ้านบอร์นมัธได้เลยล่ะ แต่เกมเนี้ยดันต้องออกมาเล่นนอกบ้านที่สำคัญผลงานที่ผ่านมาของพวกพี่ท่านสำหรับเกมนอกบ้านนี่ก็ไม่ค่อยจะดี ดูแลเกมเนี้ยศูนย์แต้มกลับบ้านแน่นอน เกมนี้เนี่ยยงว่าบอร์นมัธน่าลุ้นกว่า เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคน วันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะ และผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลย ใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลย 888 บาทยงจัดให้ มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะ สนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @mm88sa นะทุกคน มีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่ เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะ แอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยง นั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่าน และก่อนจะปิดคลิปไปนี่ยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยงด้วยเถิด